เคี้ยวเม็ดเพิ่นดังกรุบๆๆเลยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าฝั่งต่างประเทศก็ดีเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามาพบพ้อกับอีหล่าพาเลาะคนเก่าคนเดิมเช่นเคยเนาะจ้ะพี่น้องคะมื้อนี้หล่าก็มีเมนูแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องคะ อันนี้ก็จะเป็นเสาวรสหรือว่าบักกะทกโลกเนาะค่ะพี่น้องคะด้านล่างนี่คือหล่า ผ่าไว้เรียบร้อยเนาะจ้ะกินกับแจ่วพริกเกลือเนาะจ้ะพี่น้องคะ เว้าแล้วก็ น้ำลายแตกแล้วค่ะพี่น้องคะสิถ่ายอันยามใดฝนตกเทลงมาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ฝนตกหมดมื้อค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่เนาะค่ะ สิผ่าครึ่งกลางเนาะค่ะ ผ่าครึ่งไปเลยสิผ่าแนวนอนหรือว่าแนวตั้งก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องคะไม่มีปัญหาค่ะสามารถ ผ่าได้หรือว่าปอกได้หลายแบบหลายวิธีตามใจฉันได้เลยจ้ะพี่น้องคะ เสร็จแล้วก็ใส่ พริกเกลือเนาะค่ะพี่น้องคะแจ่วพริกเกลือ ใส่ลงไปเลยจ้ะ นี่ล่ะก็สิ ใส่ไว้เลยให้พริกเกลือเพิ่นซึมลงไปเนาะจ้ะพี่น้อง
น้ำลายแตกค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะ ใส่พริกเกลือหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องคะเพิ่นจั่งค่อยนัวเนาะค่ะ รสชาติของเสาวรสนี่เพิ่นจะมีรสชาติออกเปรี้ยวอมหวานเนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของเพิ่นเนาะจ้ะ เป็นเมนูที่หลายๆคนชื่นชอบเด้อจ้ะเมนูนี้ สำหรับคนที่มักกินส้มเนาะค่ะเพิ่นจะมักมักค่ะ คักๆค่ะ เม็ดเพิ่นจะกิน กลืนกินได้เลย หรือว่าจะคายถิ้มก็แล้วแต่สะดวกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เขาจะกินทั้งเม็ดเลยเนาะ เม็ดค่อนข้างจะหลายแล้วก็จะกรุบๆแหน่จักหน่อย เคี้ยวได้เนาะค่ะ บ่ได้เม็ดแข็งเกินไปเนาะจ้ะ ใส่พริกเกลือ แล้วก็คนๆๆเข้ากันจักหน่อยค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นก็จะมีหลายสีเนาะจ้ะพี่น้องคะ บ่ว่าสิเป็นสีเหลือง สีม่วง สีแดงๆ หรือแดงอมเหลืองจักหน่อยก็มีเด้อจ้ะพี่น้องคะ เพิ่นจะมีหลายสายพันธุ์เนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์พื้นบ้านเนาะจ้ะ สีเหลือง จะหากินง่ายเนาะค่ะ สีเหลือง แต่เพิ่นจะมีรสชาติที่ค่อนข้างเปรี้ยวกว่าพันธุ์สีม่วงเนาะจ้ะ โอ้ อันนี้ออกมาทางแบบใหญ่เลยจ้ะ เบิ่งไกลๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ พันธุ์สีเหลืองนี่ค่อนข้างจะมีความเปรี้ยวกว่าพันธุ์สีม่วงเนาะค่ะ ถ้าพันธุ์สีม่วงกับสีแดงเนี่ย เพิ่นจะมีหวานนำเนาะค่ะ มีความหวานนำ แต่ถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยคือมีความเปรี้ยวนำ จะเปรี้ยวโดดกว่าพันธุ์สีม่วงเนาะจ้ะ คำใหญ่ๆเลยจ้ะ แซ่บค่ะ มาจ้ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันเลยจ้า ฝนหยุดแหมจ้ะพี่น้องคะ จั่งได้มาถ่ายเนาะค่ะ โอ้โฮ ตั้งกล้องปุ๊บ ฝนก็มาปั๊บค่ะ เพิ่นตกเซาแล้วบัดนี้ก็แดดออกค่ะบัดนี้ บ่เป็นหยังค่ะ ฝนหยุดเรามากินต่อค่ะพี่น้องจ๋า อึบ อันนี้ก็เพิ่งเก็บมาจากต้น ใหม่ๆสดๆเลยจ้ะ หน่วยเพิ่นบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะจ้ะ อัน หน่วยสีเหลือง พันธุ์สีเหลืองหน่วยเพิ่นจะ ค่อนข้างจะเล็กจะน้อยกว่าพันธุ์สีม่วงเนาะจ้ะ แล้วก็ถูกต้นเพิ่นสมบูรณ์ เพิ่นก็สิต้นใหญ่แหน่ เอาหน่วยเพิ่นก็สิใหญ่จักหน่อย แต่คันเพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์เนาะค่ะ หน่วยน้อยๆอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นพันธุ์พื้นเมืองนำแหละก็เลยแบบ หน่วยค่อนข้างจะเล็กเนาะค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็ยังบ่ทันได้สุกดีปานใดเนาะค่ะ แต่ก็สามารถเอามากินได้ล่ะจ้ะ มาพี่น้องจ๋าแซ่บๆนำกันเลยจ้า นอกจากจะเอามากินกับพริกเกลือได้แล้วก็ยังสามารถเอาไปปั่น เฮ็ดเป็นน้ำผลไม้ได้เด้อจ้ะพี่น้องคะสำหรับเสาวรสเนาะจ้ะ หอมหอมค่ะ ถ้าอยากให้หวานกว่านี้จักหน่อย หลังจากที่เก็บแล้วเอาไปบ่ม บ่มจักมื้อสองมื้อเนาะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นจะมีความหวานกว่านี้เนาะจ้ะอันนี้เพิ่งเก็บมาเลยจ้ะเก็บจากต้นก็ มากินเลยค่ะ ฉ่ำๆเลยจ้ะพี่น้องคะ พริกเกลือใส่แล้วก็คลุกๆๆๆให้เข้ากันเลยจ้ะ เคี้ยวเม็ดเพิ่นดังกรุบๆๆเลยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บค่ะ คลุกเกลือใส่เลยจ้า แซ่บคักค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับบักกระทกโลกหรือว่าเสาวรสนี่เนาะก็จะเป็นเมนูที่หลายๆคนชื่นชอบอยู่เนาะจ้ะพี่น้องคะ แล้วก็เป็นทั้ง ผลไม้ที่สามารถเอาไปเฮ็ดน้ำปั่น หรือว่าไปเฮ็ดอาหารไปแปรรูปต่างๆได้เนาะจ้ะพี่น้องคะนอกจากจะกินกับพริกเกลือพริกแจ่วแล้ว สำหรับมื้อนี้ล่ะก็สิขอตัวลาพี่ลาน้อง ไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องคะพบพ้อกับอีหล่าพาเลาะได้ใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ